คุณกำลังโดนหลอกเรื่องการดมยาสลบหรือเปล่า อันนี้ฝากแชร์กันไปเลยนะ เพราะผมคงพูดตรงนี้ที่เดียว เพราะว่ามันเป็นการเปิดโปงวงการที่แท้ทรูเลยนะครับ ว่าคุณโดนยาสลบหรือยาเบลอกันแน่นะฮะ อันนี้คือความลับขั้นสุดยอดที่คงไม่มีใครมาบอกคุณแน่ๆนะวิธีแรกเนี่ยคือพอคุณเดินเข้าไปในห้องผ่าตัดครับ คุณดูมองหาเครื่องดมยาสลบก่อนเลย ถ้าคุณเดินเข้าไปแล้ว มันไม่มีเครื่องดมยาสลบอยู่ เครื่องดมยาสลบมันจะเป็นเครื่องใหญ่ๆนะ ถ้ามันยังไม่มีเครื่องดมยาสลบอยู่แปลว่าเอาแล้วฮะ คุณเตรียมตัวแล้วครับ โอกาสโดนกินตังสูงนะฮะ โอกาสที่คุณจะไม่ได้ดมยาสลบสูงมาก เพราะมันไม่มีเครื่องดมยาตั้งอยู่คุณ เครื่องดมยามันเครื่องใหญ่นะ ส่วนใหญ่เขาต้องตั้งก่อนที่เคสจะมานะ ไม่ใช่เคสมาแล้วค่อยลากเครื่องมาตั้งไม่มีนะครับ เขาต้องตั้งไว้ก่อน ถ้ามันไม่มีเครื่องคุณโดนแน่ๆ ผมบอกเลยนะ ผมว่า 99.99% คือคุณโดนแล้วล่ะนะ แต่ถ้าใครรู้ตัวทันอาจจะบอกว่าเฮ้ยไหนเครื่องดมยาสลบล่ะ แล้วก็รีบบอกเขาว่าเฮ้ยไหนเครื่องดมยาสลบไม่เห็นมีเลย ฉันซื้อดมยาสลบมาทำไมไม่มีเครื่องดมยาสลบ คุณรีบทวงเลยนะ คุณรีบทวงเลยนะ แล้วถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมี อย่าไปเชื่อให้เขาลากมาให้คุณเห็นก่อนนะ ว่ามันมีแน่ๆคุณเข้าใจใช่ป่ะ ไม่งั้นคุณโดนหลอกนะ โดยทั่วไปอ่ะมันไม่มีใครเขาลากเครื่องดมยาไปมา เพราะว่าเครื่องดมยามันต้องมีการต่อท่อออกซิเจนอีกนะ มันต้องมีต่อท่อทิ้งก๊าซอีก มันไม่ได้มาลากเล่นไปเล่นมานะแต่ผมก็ต้องบอกคุณว่าการที่มีเครื่องดมยาสลบไม่ได้แปลว่าคุณจะได้ดมยาโดยเครื่องเข้าใจปะ งั้นข้อสังเกตอันที่สองถ้ามันมีเครื่องแล้วนะอ่ะคุณโวยวายไปเรียบร้อยเขาเอาเครื่องมาตั้งให้คุณเรียบร้อยนะฮะ อันที่สองที่คุณจะต้องสังเกตเลย คือเขาเอาออกซิเจนมาครอบให้คุณไหม อย่างที่ผมพูดไงเมื่อกี้อยู่ดีๆผมไม่อยากพูดศัพท์แพทย์หรอกนะ แต่ผมที่จำเป็นที่ต้องพูดก็คือ pre-oxygenation นะคุณมันต้องมีช่วง pre-oxygenation ก่อนดมยาสลบทุกครั้งนะ ถ้าคุณไม่ได้รับการครอบแมสให้ออกซิเจน แล้วรอให้ออกซิเจนเต็ม 100% เป็นระยะเวลาหนึ่ง อันนี้คุณโดนนะ คุณกำลังโดนนะ คุณกำลังโดน คุณเตรียมตัวเลยคุณกำลังจะโดนหลอกแล้วนะฮะ เพราะว่าการดมยาสลบต้องมี pre-oxygenation แน่นอน โอเคไหมอันนี้ข้อที่2ถ้าเขาบอกว่าอ้าวเดี๋ยวจะหลับแล้วนะจ๊ะ แล้วคุณยังไม่ได้ครอบออกซิเจนเลย อันนี้คุณรีบโวยวายเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไหนไม่เห็นมีการให้ออกซิเจนเลย เฮ้ยฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่า คุณต้องรีบโวยวายเลยนะ เพราะมันอันตรายนะคุณ ถ้าหมอดมยาเขาใส่โดยไม่มีการให้ออกซิเจนก่อนนี่อันตรายกับคุณเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ โอเคไหม อันนี้ข้อที่2โอเค เอาละมา